เรามาคุยกันต่อเรื่องของการศึกษานะครับท่านดาวน้อยจะมีอะไร
ค่ะ คือ
นะ
เรื่องการศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วมีการพูดคุยกันเยอะมากนะคะ
เยอะอืม
เอ่อ วันนี้ เอ่อ โลกของการศึกษามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะ
ครับ ครับ
ในส่วนของแผนปฏิรูปเนี่ย
อืม
มีการดำเนินการในส่วนไหนอย่างไรบ้างอะคะ
คือในแผนปฏิรูปเนี่ยที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องความจริงในแผนก็ให้ความสำคัญ และพวกเราทั้งสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนเลย <laughs> พูดเป็นเสียงเดียวว่าปฏิรูปทุกอย่างเนี่ยการศึกษาเนี่ยเป็นฐานที่สำคัญที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกันถึงเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยผมจำได้ว่ามันมีเรื่องสำคัญสำคัญอยู่นะฮะท่านดาวน้อยครับ
ค่ะ
ก็คือเขาพูดถึงเรื่องเด็กเล็ก
อ่า ใช
นะเริ่มต้นจากเด็กเล็ก
่ ใช่ค่ะ
เด็กเล็กเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดเลย
ค่ะ
แรกเกิดเนี่ยเด็กเนี่ยควรจะมีอะไรล่ะ
ได้
เงินช่วยเหลือ
สวัสดิการจากรัฐ
สวัสดิการเด็กเด็กเล็กนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงตั้งแต่เกิดเลยจนทั้งหกขวบ
หกขวบ
รู้สึกจะหกร้อยบาท หกร้อยบาทต่อเดือนเป็นค่านมค่านั่นค่านี่อันนี้อันนี้มีอันนี้เกิดขึ้นเลยมีพรบใช่ไหมมีรองรับต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นรูปธรรมนะครับ
ต่อเดือน ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มาอีกอันหนึ่งก็คือเขาคิดถึงเรื่องของระบบไอ้ไอ้ อะไรล่ะ สถานที่ดูแลเด็กเล็กอ่ะ
อ๋อ สถานที่
ฮะฮะ ซึ่งสถานที่ดูแลเด็กเล็กมันจะมีจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วมันจะอยู่ตามอบต
ค่ะ
นะฮะตามอบตต่างๆเนี่ยคุณภาพบางทีคุณภาพมันแตกต่างกัน ไอ้ดีก็ดีไอ้ไม่ดีก็ก็ทิ้งที่กว้างๆเลย อันมีจำนวนไม่น้อยที่ที่เหมือนกับว่าเขาก็ ต้องจ้างพวกแรงงานต่างชาติ
ค่ะ
<laughs> มาเป็นครูมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เขาก็ต้องดูตามภารกิจของเขาเนาะอันนี้ก็ มันก็มีสภาพอย่างนี้ก็เลยเกิดความเป็นห่วงว่าคุณภาพ ของไอ้ศูนย์เด็กเล็กเหล่านี้เนี่ยจะมีการดูแลอย่างไร
มีเยอะมากนะคะเกือบสามหมื่นแห่ง
ครับมี เกือบสามหมื่นแห่งใช่ครับใช่ครับ
คือ อ่าก็ เอ่อ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพราะอันนี้จะถือเป็นช่วง เอ่อ วัยที่สำคัญที่จะต้อง
ครับ
เอ่อ ให้การดูแลอย่างดีนะคะ
สมองเนี่ยกำลังพัฒนาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ นะคะ
เขาจะดีจะไม่ดีอะไรต่างๆอยู่ที่การปลูกฝังช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้ก็มันก็ไปสัมพันธ์กับเรื่องของคุณภาพของครูพี่เลี้ยง
อ่า ใช่ใช่จะมีข่าว
<laughs> ผู้เลี้ยงเด็กผู้ดูแลเด็กนะฮะตรงนี้ก็คุณภาพของของเขา
ค่ะ
เราก็ต้องมีระบบที่จะดูแลคุณธรรมจริยธรรมความรับผิดชอบ มาอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องการศึกษาเนี่ยก็คือ พรบไอ้ กองทุนเสมอภาค เพื่อการศึกษา
ค่ะอ๋อ
อ่าฮะ อันนี้เป็นกองทุนที่มันตั้งขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญเลยนะฮะ
ค่ะ
ตั้งขึ้นมาเลยเพราะว่าเราจากการศึกษาเนี่ยพบว่ามันจะมีเด็กที่หลุดออกจากการศึกษาเนี่ยหลุดกลางคันเนี่ยเยอะเยอะมากทั้งในระดับประถมระดับมัธยมและระดับอุดมศึกษาเนี่ยมันจะหลุดไปกลางคัน แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีระบบไอ้ตัวอะไรล่ะกศนการศึกษานอกโรงเรียนเนี่ยเข้ามาเสริมเนี่ยก็ยังไม่พอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตั้งกองทุนนี้ขึ้นมากองทุนนี้ก็มีภารกิจในเรื่องดูแลเด็กที่เด็กที่ ด้อยโอกาสทางการศึกษาขาดทุนทรัพย์พวกนี้อันนั้นส่วนหนึ่ง
ขาดทุนทรัพย์
เราเราลงพื้นที่นะเวลาเราลงพื้นที่เราเห็นเลยว่าเขา อย่างกองทุนเนี่ยเขาก็จะ ให้ความร่วมมือกับครู ครูประจำชั้นเนี่ยนะฮะในการที่จะหาเด็กว่าเด็กเป้าหมาย
ค่ะ
ที่จะให้การให้ทุนช่วยเหลือเนี่ยนะฮะอย่างไร อันนี้เขาก็ทำ
ค่ะ
แต่ว่าในภารกิจอันหนึ่งของกองทุนนี้เนี่ยคือ จะต้องไป พัฒนาครู และพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งการเรียนการสอนมันจะเป็นแบบเดิมไม่ได้มันต้องเป็น active learning ที่เขาเรียกนะฮะ
ค่ะ
ที่ใช้ ใช้อะไรล่ะนักเรียนเป็นศูนย์กลางนะฮะแล้วก็เรียนจากการปฏิบัติมากกว่าท่องจำแบบนี้
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็เราก็เห็น มีพรบอันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือพรบ พื้นที่นวัตกรรมด้านการศึกษา ท่านดาวน้อยเคยตามไหม อันนี้ผมครั้งแรกผมก็ไม่เข้าใจนะ
เคยเคยได้ยิน ค่ะ
ผมเพิ่งมาเข้าใจเมื่อสาม สามสี่วันก่อนที่ผมไป ภาคตะวันออก แล้วไปที่ระยอง คือพรบนี้เนี่ย เป็นพรบที่เขา เขาจะปฏิรูปไอ้ระบบการศึกษาโดยใช้โรงเรียน ใช้โรงเรียนเป็นฐาน แล้วก็ เขาทดลองเป็นแบบ sandbox
ค่ะ
sandbox เนี่ยเขาจะทำแค่
อ๋อ
หกจังหวัดเออเดี๋ยวหกพื้นที่แปดจังหวัด หกพื้นที่แปดจังหวัดเนี่ยระยองเป็นหนึ่งในนั้น ศรีสะเกษเป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นสามจังหวัดที่อยู่ในในในนั้น เขาจะทดลองไอ้ตรงพื้นที่ทดลองเนี่ยเขา เขาเรียกว่าปลดล็อกปลดล็อกระเบียบข้อบังคับต่างๆทั้งหลาย ของโรงเรียนที่จะทำการทำ sandbox เนี่ยในจังหวัดนั้น ไอ้จังหวัดอื่นเนี่ยรอก่อน
ค่ะ
แต่เขาระบุเลยแต่ประมาณหกพื้นที่แปดจังหวัดนะฮะไอ้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็สามเนาะ
ค่ะ
รวมเป็นแปดจังหวัดตรงนี้เนี่ย ผมไปดูที่ระยองปรากฏว่าเขาทำดี ทำดีฮะหมายถึงว่าเขาปลดล็อกตรงนี้แต่ว่าโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนทั้งหมดเขามีอยู่สักสองร้อยโรงเรียนมั้งแต่ว่าที่เข้ามาร่วมเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ โรงเรียนประมาณหนึ่งในสาม ประมาณหนึ่งในสามที่เข้ามาร่วมเขาเอาตามสมัครใจถ้าไหนยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไอ้โรงเรียนที่สมัครใจพวกนี้เนี่ยเขาจะปลดล็อกให้ แล้วก็งบประมาณคือหมายถึงคุณสามารถสร้างไอ้ตัว
นวัตกรรม
หลักสูตรนวัตกรรมเนี่ยหลักสูตรหลักสูตรท้องถิ่นหลักสูตรที่จะสอนในเรื่องของ ทักษะชีวิตทักษะอาชีพทำได้เลย สร้างสรรค์ได้เลย
ค่ะ
แล้วระบบก็ประมาณเนี่ยเขาให้เป็น block grant
อืม บอกแกลนอา
อ่าเป็น block grant ไปที่โรงเรียนนั้นถ้าคุณโรงเรียนอื่นก็คุณระบบตามเดิม
ค่ะ ค่ะ
เพราะคุณยังไม่ได้ทดลองใช่ไหมไอ้พวก sandbox ทั้งหลาย block grant ลงไป โอ้
โอ้นี่ถือว่าปลดล็อก
ครูเขาทำดีมากเลยนะฮะ แล้วก็ขณะนี้เนี่ยทั่วประเทศเนี่ยในในในเจ็ดแปดจังหวัดที่ว่าเนี่ยนะครับกำลังทำแบบนี้กันอยู่
ค่ะ
อันนี้ผมเห็นเลยว่าอันนี้คือการปฏิรูปทางด้านการศึกษาที่มันมันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ทั้งทั้งที่พรบการศึกษาแห่งชาติยังไม่ออก
อืม ไอ้นี่พรบการศึกษานี่ก็ โอ้
<laughs> เออยังยังไม่ออกยังไม่สำเร็จนะ
อะฮะ แต่วิธีการทำแบบนี้ค่ะนะคะคือเปิดและปลดล็อกเนี่ย
ฮะอืม ฮะ
ถือว่าเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ฮะ
ในการที่จะ
ฮะ ใช่
พัฒนาระบบการศึกษา เพราะว่า
ใช่
ไอ้พื้นที่นวัตกรรมที่นำร่องไปก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ศึกษา
อืม อืม
ว่าเอ๊ะมันมีปัญหามีอุปสรรคอย่างไรต้องกำหนดรูปแบบอย่างไร
อืม อืม
ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนะคะ
อืม อืม
อันนี้คือส่วนของ ของคำว่าปฏิรูปเนื่องจากว่าเมื่อได้ต้นแบบ
อืม อืม
นะคะแล้วก็ผลักเข้าไปอยู่ในส่วนของจะเป็น แผน สิบสาม ของสภาพัฒนาเศรษฐกิจ
ใช่ใช่ใช่
หรือจะไปอยู่ยุทธศาสตร์ชาตินะคะอันนี้เหมือนเหมือนเป็นการเริ่มต้น
ฮะ ฮะฮะ อืม
นะคะ ก็ยังมีอีก อีกหลายๆเรื่องนะคะอย่างเช่นนะคะเขาก็จะมีศูนย์พัฒนาอาชีวศึกษา
เนี่ย อ่าอ่าฮะ
นะคะ
ทวิเขาเรียกว่าทวิศึกษาใช่ไหม
ค่ะ ศูนย์ความเป็นเลิศ
เป็นเลิศอ่าศูนย์ไออีกอันหนึ่งอ่าศูนย์ความเป็นเลิศฮะ
ถึงทางการ ทางอาชีวศึกษา
อาชีวศึกษา
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาชีวศึกษาเนี่ยมีความสำคัญนะคะเพราะเป็นเรื่องของทักษะทางด้านวิชาชีพโดยตรง
อืม อืม อืม
นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยทักษะทางด้านวิชาชีพเนี่ยมีความสำคัญ
อืม
อย่างเช่นนะคะเห็นกันชัดๆเลยก็คือในพื้นที่เขตเศรษฐกิจทั้งหลายนะคะ
อืม
นักลงทุนชาวต่างชาติหรือใดๆที่จะมาลงทุนในประเทศไทยนั้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องนึกถึงเรื่องของทักษะ
อืม ทักษะแรงงาน
นะคะซึ่งคนไทยเนี่ย
อืม
มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ
อืม
นี้ทำอย่างไรถึงจะได้ตรงตามความต้องการของภาคเอกชน เพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อก่อนโรงเรียนจะออกแบบตามที่โรงเรียน คิดและ เอ่อเข้าใจว่านี่คือหลักสูตรที่จะสอนเด็ก
อืม
แต่วันนี้นั้นเนี่ยไอ้ศูนย์เอ่อความเป็นเลิศเนี่ยก็มีการปรับปรุงโดยการที่จะเอ่อ
อืม
พัฒนาเด็กนะคะอาชีวะตามความต้องการของ
ใช่
โรงงาน
ของโรงงาน
นะครับ ใช่ค่ะ
นะ เช่นเราเราจะมีเรามีรถไฟฟ้า เรามีความเร็วสูง
ค่ะ
พวกนี้ต้องมีอาชีวะที่รองรับ
ใช่ค่ะ
แม้จะทำไอ้ ไอ้แบตเตอรี่รถยนต์ รถยนต์เนี่ยที่จะใช้แบตเตอรี่มันจะโรงงานจะมาตั้งในประเทศไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> มันก็ต้องอาศัยพวกอาชีวะที่มันรองรับพวกนี้นะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นเป็นแรงงานที่สำคัญนะคะเป็นเอ่อแรงงานที่จะช่วยทำให้
สำคัญ เออ
อุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยเกิดขึ้นมาได้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
และต้องเป็นความร่วมมือ
อืม
ระหว่างภาคเอกชนกับเอ่อ โรงเรียนอาชีวศึกษาทั้งหลายนะคะจะเป็นวิทยาลัยจะเป็นโรงเรียนก็สุดแล้วแต่
ใช่ อืม
นะคะให้จับมือกันเอ่อบูรณาการการเอ่อสร้าง
อืม เนี่ยตรงนี้เอ่อไประยองเที่ยวนี้เนี่ยไปเจอปัญหาอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ปัญหาคือว่านี่ไม่ไม่ใช่ว่าทำให้ท้อใจนะฮะแต่ว่ามันมีปัญหาอันหนึ่งคือว่า เอ่อพวกโรงเรียนอาชีวะพวกอะไรต่างๆที่จะเอ่อจะรับรับเด็ก ระยองเขาเขาเขาตั้งอยู่ที่ระยองถูกไหมเขาก็ต้องเอาเด็กจากระยองเนี่ยเป็น
ค่ะ
เป็นส่วนใหญ่รับรับมาเลยไม่อั้น ปรากฏไงไหมฮะได้คุยกับคนที่รับผิดชอบก็บอกว่า ประกาศเท่าไหร่จะเอาเด็กมาเรียนหรือจะเอาแรงงานของระยองมาทำงานเนี่ย ไม่มา
อืม
ผมก็ถามว่าทำไมเขาก็พูดแบบเขาเป็นคนระยองด้วยนะเขาก็บอกว่าเขาเป็นวิศวกร
ค่ะ
เอ่อเขาบอกว่า เนี่ยคุยกับญาติพี่น้องทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวนี้ ค่านิยม ของเด็ก
ค่ะ
เอ่อ ระยองอ่ะ ชอบ <laughs> ชอบการแสดง
อ๋อ
มันค่านิยมมันไปทางนั้นมันมันไม่ไปทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาทางนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราด้วยเจตนาดีอยากจะให้เด็ก
มาฮะ ค่ะ
คนระยองแรงงานระยองเนี่ยเข้ามาได้ประโยชน์จากไอ้ไอ้โรงงานที่มาตั้งแต่ว่าไม่มา
อือหือค่ะ
เออแล้วก็เออไอ้ค่านิยมนี้ก็ทำให้นึกถึงผมไม่ได้นึกถึงแค่ระยอง ผมว่าเด็กทุกวันนี้เนี่ยมันมีค่านิยมอันหนึ่งที่ มันไม่เหมือนรุ่นเรารุ่นเราเนี่ยพ่อแม่ก็ยังไม่รวย ลำบากผ่านสงครามผ่านนั่นผ่านนี่ แต่วันนี้เนี่ยไอ้รุ่นลูกเราเนี่ยมันพ่อแม่มันสบายแล้วเขาก็เกิดมาแบบที่เขาไม่ต้องเอ่อลำบาก ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ เอ่อค่านิยมกับเขาเนี่ยบางที มันไปในทาง ทาง virtual อะ
ค่ะ
เสมือนจริงอะ
ค่ะ
บิตคอย
<chuckles>
มัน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 จะไปแบบนั้นนะหรือไอ้การเอ่อเอ่อแสดงศิลปะการแสดงอะไรพวกนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
มันดีแต่ว่ามันต้องสามารถต่อยอดไปสู่เศรษฐกิจได้ เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่
อัน อันนี้ก็อาจจะต้องไป
เออ
ไปดูวิเคราะห์ความต้องการของเด็กนะคะ
<laughs> เออ
เอ่อ ก็อาจจะมีทั้งมุมที่ส่งเสริม
ฮะ
แล้วก็มีมุมที่ทำความเข้าใจ
เออ
ว่าอาชีพนะคะ หรือว่า
เออ
เอ่อ สิ่งที่จะเป็นอนาคตที่ดีนะคะกับ
อืม
เอ่อ กับความชอบนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นความท้าทายนะคะใน
ใช่
ในเรื่องของมาตรฐานการศึกษาซึ่งจริงๆแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่
ครับ
เอ่อ คงต้องผลักดันต่อเนื่องก็คือ
อืม
มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กขนาดใหญ่ โรงเรียนมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียง
โอ้นั่นก็อีก
อันนี้เป็นความเหลื่อมล้ำนะคะ
เออเป็นความเหลื่อมล้ำ
ทำยังไงถึงจะเป็นมาตรฐานเดียวกันไม่ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่า
อืม
เอ่อ อยากจะมี เอ่อ โอกาสมีอนาคตที่ดีก็แย่งกันไปเข้าโรงเรียนที่ เอ่อ อะไรก็สุดแล้วแต่นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันโรงเรียน
ฮะ
อื่นๆนะคะ
อืม
เอ่อ ก็จะถูกมองไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่แผนปฏิรูปพยายามที่จะวางกรอบนะคะแต่ว่าก็ต้องไปต่อใน
อืม ครับ ครับ
เอ่อ แผนยุทธศาสตร์หรือแผนอื่นๆที่จะเข้ามารองรับในอนาคตค่ะ
ครับ ครับ วันนี้เราคงหมดเวลาแค่นี้นะครับท่านดาวน้อยเรา เราคิดว่าเราสองคนได้สนทนากันมาเนี่ยก็มองเห็นไอ้การปฏิรูปประเทศเนี่ยหลายเรื่องมันคืบหน้าไปมีผลงานนี้รูปธรรม แล้วก็น่าจะสอดคล้องกับไอ้ตัวทิศทางใหญ่ยังยังไม่บิด ไม่ผิดทิศทาง
ค่ะ
ยังไปอย่างเงี้ยแต่ว่า ในช่วงต่อไปนี้เนี่ยมันจะเร่งได้อย่างไรจะให้ไปไม่ผิดทิศทางได้อย่างไรเพราะว่าทุกสี่ปีมันจะมีการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น
ค่ะ
รัฐบาลที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็คงต้องเคารพแล้วก็ศึกษาไอ้ยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็นโยบายต่างๆก็ต้องให้ไปสอดคล้องกันนะครับส่วนคุณจะทำอะไรที่เป็นต่อยอดอะไรนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรา เอาเท่านี้ก่อน
ค่ะ
เรื่องนี้คงจะต้องมาคุยกันต่ออีกสักครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง
ได้ค่ะ
เพราะมันมีทั้งหมดตั้งสิบกว่าด้านนะครับนี่เราคุยกันได้ประมาณห้าหกอย่างห้าหกด้านแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเราวันนี้ ผมพลเดชปิ่นประทีปนะครับท่านสวดาวน้อยสุทธินิพพันธ์นะครับเราจะขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ